สวัสดีเช้าวันที่1พี่น้องเอ้ยยายจ๋าลืมว่าลูกไปโรงเรียนเพิ่งวิ่งขึ้นไปปลุกมันตอนนี้ 8:05แล้ว
Hoe kan ik weten dat ik wakker moet zijn?
เอีย ยกคอก
Ik heb Allah vergeten.
โอ้ยแม่ก็ลืมลูกก็ลืม นี่หิวหิวนะคะไม่พูดถึงหิวไหมไม่หิวหรอกต้องกินไปโรงเรียนนะคะวันนี้ขนมปังไข่นม
Hm.
Nog 5 minuten
Hm.
หนูจะไปจักรยานนะฝนตก
15.
15 uit โอ เค
Dus ja, ik heb nog
โอเค10 นาทีนะคะวันนี้ตื่นสาย
30, op 30 minuten gaat het beginnen.
ตื่นเต้นไหมไปโรงเรียน
Hm?
Hello exciting
Ja.
ปันเฮ้ยได้ซีน เพื่อน
Mijn vrienden wel te zien en mijn nieuwe juf.
เขาบอกว่าจะไปเจอครูใหม่นะวันนี้นะคะวันนี้ก็ไม่ได้เรียนอะไรหรอกนะไปเอาหนังสือแล้วก็ไปเปิดดูห้องว่าอยู่ห้องชั้นไหน แล้วก็ไปเจอครูใหม่ว่าวันนี้จะได้อยู่กับครูอะไรนะคะ
Want je ziet dat het normaal moet zijn, je gaat even naar even weg naar een andere school voor een jaar.
เขาบอกครูที่ผ่านมาป.5 จะไปโรงเรียนอื่น
Wat noemt dat? Dat zo dat 12 jaar zijn, zo?
มินิบาร์
Ja, middelbaar. Die werkt een jaar in de middelbaar.
ครูนึงเขาย้ายขึ้นไปสอนม.1นะคะ